จากคลิปที่เกี่ยวกับการเดินทางในอวกาศ ก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกคล้ายกันว่า ดาวอังคารอาจเป็นโลกใบที่2ที่มนุษย์จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่นั่น หรือแม้แต่จะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบนดาวอังคารเลยแหละครับ <laughs> แสดงว่าต้องอร่อยมากแน่ๆ เมื่อผมได้อ่านคอมเมนต์เหล่านี้แล้ว ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นว่า จะเป็นไปได้ไหม ถ้ามนุษยชาติย้ายถิ่นฐานไปอยู่บนดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 7 ของระบบสุริยะ บนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นแดงที่เกิดจากการผุกร่อนของหิน ทำให้เกิดเป็นลมพัดไปมา และบวกกับบนดาวอังคารเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำที่จะคอยดักฝุ่นต่างๆ ทำให้ดาวอังคารเนี่ยมีสีออกแดงๆ อย่างที่พวกเราคุ้นหูคุ้นตากันนั่นเอง ชื่อของดาวอังคารหรือ mars มาจากชื่อเทพเจ้าโรมัน ซึ่งเป็นเทพแห่งสงคราม เหตุผลที่ได้ชื่อนี้เนี่ยก็เพราะว่าการที่มันดูเหมือนเป็นดวงดาวสีแดง ที่ให้ความรู้สึกฮึกเหิม เร่าร้อน ตื่นเต้น มันเลยเหมาะกับการที่จะถูกใช้ชื่อเดียวกับเทพแห่งสงครามนั่นเอง ขนาดของดาวอังคารจะเล็กกว่าโลกอยู่บ้างนะครับ คือมีรัศมีอยู่ที่ประมาณ 3,396 กิโลเมตร แต่โลกเนี่ยจะมีรัศมีมากกว่า นั่นคือ 6,371 กิโลเมตร แต่เอาจริงแล้วเนี่ยมันก็เล็กกว่ากันเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยแหละครับ ระยะทางจากโลกไปถึงดาวอังคารอยู่ห่างกันราวๆ 225 ล้านกิโลเมตร แต่มันก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ใกล้กับโลกมาก นั่นคือในปี 2003 ดาวอังคารกับโลกเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ 56 ล้านกิโลเมตร ถือว่าเข้ามาใกล้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ องค์การนาซาของสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตได้ส่งยานขึ้นไปสำรวจดาวอังคารเนี่ยราวๆ 40 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 1960 เป็นต้นมา ซึ่งผลก็ออกมาสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง ครั้งที่สำเร็จเนี่ย พวกเขาก็ได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับดวงดาวดวงนี้มาหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ พื้นผิว และแร่ธาตุ และล่าสุดเมื่อปี 2020 โปรเจกต์การส่งยาน Mars 2020 Perseverance Rover ขึ้นไปสำรวจบนดาวอังคาร ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของสหรัฐในการค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตบนนั้น และช่วยเติมเต็มความหวังของมนุษยชาติในการย้ายไปอยู่บนดาวอังคารครับ ดาวอังคารกลายเป็นจุดหมายปลายทางของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ เนื่องจากการสำรวจและการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับดาวเคราะห์ต่างๆ ทำให้มนุษย์เนี่ยเล็งเห็นว่าดาวอังคารนี่แหละที่มีความใกล้เคียงกับโลกของเรามากที่สุด ความใกล้เคียงที่ว่าเนี่ยก็อย่างเช่น ดาวอังคารมีการเอียงของแกนกลางที่ทำให้เกิดฤดูกาล 4 ฤดู คือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ และฤดูใบไม้ร่วง กินระยะเวลาเนี่ยใกล้เคียงกับบนโลกของเราเลยครับ เวลาบนดาวอังคาร 1 ปี จะกินเวลานานกว่า 1 ปีบนโลกอยู่ที่ประมาณ 687 วัน นับผ่านวันบนโลก และใน 1 วันเนี่ยดาวอังคารจะหมุนรอบตัวเองราวๆ 24.6 ชั่วโมง สภาพแวดล้อมถ้าไม่นับฝุ่นแดงเนี่ยบนดาวอังคารก็มีภูเขาและก็แผ่นน้ำแข็งเหมือนกับโลก แต่ถึงดาวอังคารจะมีคุณสมบัติคล้ายกับโลกหลายอย่างแต่มันก็มีข้อแตกต่างซึ่งอาจไม่เหมาะกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์หลายอย่างเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือ ระยะเวลาของแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกับโลกเช่นระยะเวลาของฤดูใบไม้ผลิจะกินเวลานานถึง7เดือนในขณะที่บนโลกเนี่ยฤดูใบไม้ผลิจะกินเวลาเพียงแค่3เดือนเท่านั้นครับ ต่อมาคืออุณหภูมิที่หนาวจัดราวๆ -60 องศาเซลเซียสและในช่วงฤดูหนาวเนี่ยสามารถลดต่ำได้ถึงประมาณ -125 องศาเซลเซียสเลยแหละครับ นั่นทำให้ไม่มีทรัพยากรน้ำที่เป็นของเหลวแต่จะมีน้ำที่เป็นของแข็งแทนครับ ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ซึ่งในโลกเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของดาวอังคารเนี่ยเป็นก๊าซที่มีพิษและปริมาณเยอะกว่าบนโลกในหลายเท่าเลย โดยบนดาวอังคารเนี่ยจะประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 95% ในขณะที่บนโลกเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 0.04% เท่านั้นเองครับ นอกจากคาร์บอนไดออกไซด์แล้วบนดาวอังคารเนี่ยก็จะมีไนโตรเจน 3% อาร์กอน 1.6% และก๊าซอื่นๆเช่นออกซิเจนและมีเทนอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ และจากงานวิจัยของต่างประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมาพบว่าดาวอังคารเนี่ยไม่ได้ปลอดภัยสำหรับการอาศัยอยู่ของมนุษย์เท่าไหร่เพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องเจอกับรังสีอันตรายทั้งจากรังสีของดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์และดาวจากกาแล็กซี่อื่นซึ่งเมื่อโดนรังสีพวกนี้ไปนานๆก็อาจทำให้เสียชีวิตได้โดยระยะเวลาที่ว่าเนี่ยก็คือประมาณ4ปีเท่านั้นเองครับ แต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นเพียงงานวิจัยในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นในอนาคตเนี่ยก็อาจมีการค้นพบสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและไม่แน่ว่าระยะเวลาในการใช้ชีวิตบนดาวอังคารก็อาจจะเพิ่มมากกว่า4ปีก็ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ บนดาวอังคารเนี่ยมีพายุฝุ่นเกิดขึ้นทุกๆปี และในการเกิดพายุขึ้น1ครั้งเนี่ยก็จะกินเวลาหลายสัปดาห์นอกจากนี้ในทุกๆ3ปีบนดาวอังคารเนี่ยหรือประมาณ5ปีครึ่งของโลกก็จะเกิดพายุฝุ่นครั้งใหญ่และมีอานุภาพที่รุนแรงนั่นก็คือ Global Dust Storms ซึ่งเป็นพายุฝุ่นขนาดใหญ่ที่สามารถล้อมรอบดาวเคราะห์ได้เลยทีเดียวครับ แถมการเดินทางไปดาวอังคารเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยยิ่งถ้าเป็นการเดินทางไปเองโดยไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณของแต่ละประเทศค่าใช้จ่ายต่อเที่ยวเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 828.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 29,000 ล้านบาท เรียกได้ว่าแม้แต่ระดับมหาเศรษฐีเนี่ยก็มีหน้าซีดกันเหมือนกันเลยครับ ในกรณีที่คุณเนี่ยสามารถผ่านด่านการเงินมาได้แล้วคุณก็อาจจะต้องใช้ความอดทนในการเดินทางมากหน่อยเพราะระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยนับตั้งแต่การออกตัวจากสถานีบนโลกไปจนถึงดาวอังคารเนี่ยก็น่าจะนานถึง 150-300 วันเลยทีเดียวครับเหมือนได้บ้านใหม่เป็นยานอวกาศยังไงอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นคนที่ชอบการเดินทางเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับการเดินทางด้วยรถบ้านที่ไม่มีการแวะชมบรรยากาศระหว่างทางแค่นั้นเอง แล้วเมื่อไปถึงบนนั้นแล้ว พวกเราจะต้องทำยังไงให้อยู่บนดาวอังคารได้ เคยมีคนออกแบบโครงสร้างที่อยู่อาศัย ที่จะสามารถทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากนั่นคือ evergreendome ซึ่งเป็นโดมที่ใช้ครอบพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิต และทีมนักวิจัยเนี่ยคาดว่าพวกเขาอาจจะสามารถใช้โดมนี้ครอบพื้นที่ต่างๆบนดาวอังคาร เพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อนบนพื้นผิว การอุกกาบาตและรังสีอันตราย เพราะบนดาวอังคารเนี่ยไม่มีชั้นโอโซน ที่คอยป้องกันรังสีแบบโลกของเราครับ ซึ่งโดมนี้ถูกวางแผนไว้ว่าจะสร้างโครงสร้างภายนอกด้วย Martian Regolith หรือแร่จากดาวอังคาร และขั้นต่อมาจะเป็นโดมพองลมคล้ายๆกับบอลลูน DUOL and the Design Museum ประเทศอังกฤษ ได้ทำพื้นที่จำลองโดมเอเวอร์กรีน และเปิดให้ผู้คนได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์การอยู่ในที่พักบนดาวอังคาร ด้วยสภาพแวดล้อมที่ถูกเซตเอาไว้ให้คล้ายกับดาวอังคาร ผมว่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เผื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าอยากจะไปหรือไม่ไปดี เหมือนกับการได้เข้าไปดูบ้านตัวอย่างยังไงอย่างนั้นเลย ล่าสุดเนี่ยนักวิจัยได้มีการสันนิษฐานว่าในอดีตดาวอังคารอาจเคยมีทะเลมาก่อน แต่ในอดีตที่ว่าเนี่ยก็คือต้องย้อนกลับไปประมาณ 3,500 ล้านปีที่แล้วนะครับ นอกจากทะเลแล้ว ดาวอังคารก็น่าจะเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ก่อนด้วย เหตุผลก็เพราะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเคยใช้เทคโนโลยีควอนตัมในการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร โดยพวกเขาเนี่ยค้นหาสิ่งมีชีวิตที่ทำมาจากคาร์บอนหรือบรรดาฟอสซิลต่างๆ จากการใช้การสลายตัวของไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีของคาร์บอนไดออกไซด์ แต่พวกเขาก็ไม่พบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตใดๆ มีเพียงแต่การค้นพบว่าบนดาวอังคารมีธาตุและไอโซโทปบางอย่างที่เข้มข้นมากกว่าปกติ นอกจากนี้พวกเขาก็พบหลักฐานที่เป็นรอยแยก สันดอน และชายฝั่งทะเล ซึ่งหนาประมาณ 900 เมตร ทำให้พวกเขาในสันนิษฐานได้ว่าบริเวณนั้นน่าจะเป็นแหล่งน้ำ และพอที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมาเจริญเติบโตได้ครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกับดาวดวงอื่นๆ เช่น ดาวพฤหัส ดาวพุธ และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ดาวอังคารก็น่าจะมีความเหมาะสมสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มากกว่าในหลายๆด้าน และยังมีช่องทางให้มนุษย์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเอื้อต่อการใช้ชีวิตอยู่บ้างครับ แต่ถึงอย่างนั้นกว่าจะถึงวันที่ชาวโลกจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ดาวอังคารได้จริงๆ ก็คงไม่ใช่ภายใน 1-2 ปีนี้อย่างแน่นอน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้เป็นเพียงแค่การจำลองเมืองบนนั้นเท่านั้น รวมถึงโอกาสที่มนุษย์ทั้งหมดจะได้ไปด้วยกัน ก็คงเป็นไปได้น้อยมากๆ จะมีสักกี่คนที่สามารถจ่ายเงินค่าเดินทางได้ หรือถ้าพวกเราได้ไปฟรีๆ จะต้องใช้เวลาอพยพนานเท่าไหร่กว่าจะหมดโลก ยังไม่รวมโอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวระหว่างการเดินทาง เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีมนุษย์คนไหนที่ได้ไปเหยียบบนดาวอังคารเลย แม้แต่คนเดียว ปัจจัยเหล่านี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับคิดว่าเราสามารถไปอยู่บนดาวอังคารได้ไหมและถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วคิดว่าชีวิตของพวกเราจะแตกต่างจากตอนอยู่บนโลกมากแค่ไหนมาลองแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราโดยตรงผ่านช่องทางนี้ได้เลยข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราพร้อมเหลาด้วยนะครับสวัสดีครับ